คันสิเว้าถึงเรื่องการมองโลกในแง่ดีนะจ๊ะพี่น้องเนาะการคิดบวกเนี่ย สำหรับหลายๆคนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอาจสิ ก็ใช้คำว่าโลกสวยก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคือในยุคสมัยซุมื้อนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็สิคุ้นกับคำนี้คำว่าโลกสวยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอาจสิแบบว่า ชีวิต มื้ออื่นนี่หรือว่ามื้อข้างหน้านี่จะต้องแบบว่าโชติช่วงชัชวาลหรือจะว่าจะต้องมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หรืออาจจะว่ามื้อนี้ ทุกข์อยู่มื้อนี้ยากจนอยู่มื้ออื่นหรือมื้อต่อไปเฮาจะต้องเป็นคนรวย คนมั่งมีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่า ความคิด ของคนส่วนมากนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ใช้ความหมายของคำว่าคิดบวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าในสำหรับของมาดามเองนี่มาดามสิ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมาดามก็คิดบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลังจากที่มาดามได้หันหน้าเข้าหาธรรมะนี่ก็เลย ฟังธรรมะแน่อ่านหนังสือธรรมะแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยเปลี่ยนความคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คิดซื่อๆมัน ค่าเฮาบ่ได้ลงมือทำบ่ได้เจอกับตัวเองแล้วก็บ่ได้เข้าใจแท้จริงอีหลีนะเฮาก็สิบ่สามารถเข้าใจลึกซึ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กับสิ่งเหล่านี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะกับปัญหาหรือว่าความ เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้แหละจ้ะพี่น้องปัญหาความทุกข์อุปสรรคต่างๆที่มาดามได้เจอมานะจ๊ะพี่น้องเนาะก็เลยสอนให้มาดามเนี่ย ได้เข้าใจความจริงของทุกสรรพสิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ คันเว้าถึงว่ามองโลกในแง่ดีนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า ตามความคิดของมาดามนี่ก็คือว่า มาดาม สิมองแบบเป็นกลางๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอาจจะมีทั้งในเรื่องที่เข้ามาที่เฮาได้ประสบพบเจอเนี่ยอาจสิเข้ามาในแบบ เรื่องดีๆแล้วก็มีทั้งเรื่องร้ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามบ่ได้มองแค่ว่า จะต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ในด้านดีก็สิมีเรื่องที่บ่ดีเข้ามาพร้อมๆกันคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันเป็นจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นสัจธรรม เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะของสรรพสิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือ เรื่องที่มาดามสิเล่าเนี่ยแหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็มี คุณครูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีคุณครูคนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องสอนนักเรียน เอามีกระดาษแผ่นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องกระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ให้นักเรียนถามนักเรียนเบิ่งเนาะจ้ะว่า นักเรียนพวกเธอเห็นอะไรบนกระดาษใบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นักเรียนก็เบิ่งในกระดาษแผ่นสีขาวนี่นักเรียนก็เลยเห็นจุดสีดำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นจุดสีดำ3จุด แล้วก็นักเรียนก็เลยตอบว่าเห็นจุดสีดำ3จุดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วพวกเธอเห็นอะไรอีกหรือเปล่าเห็นอะไรอีกไหมคุณครูก็ถามนักเรียนเนาะ นักเรียนก็พากันเงียบแล้วก็มองหน้ากันนะจ๊ะพี่น้อง ครูก็เลย เว้าขึ้นมาว่า พวกเธอไม่เห็น สีขาวบนกระดาษหรอ สีดำนี่ก็คือหมายความว่าการที่คนเฮาเนี่ยมองแต่ในแง่ร้ายมองแต่ในแง่ลบนะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสีขาวเนี่ยสีขาวของกระดาษเนี่ย นักเรียนหรือว่าคนส่วนมากเนี่ยก็สิบ่ได้บ่มองเห็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะทั้งที่จริงแล้วบนกระดาษใบเนี่ยมันมีทั้งจุดดำและก็สีขาวของกระดาษนะจ๊ะพี่น้องแต่ส่วนมากคนเฮาเนี่ย หรือนักเรียนเนี่ย ก็สิมองเห็นแต่จุดดำ จุดดำ3จุดนั่นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบได้ก็คือว่าการที่นักเรียนเนี่ยมองเห็นจุดสีดำ3จุดนั่นก็คือหมายความว่ามองเห็นแต่ด้านลบด้านร้ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่บ่ได้มองเห็นถึง กระดาษสีขาวสีขาวที่อยู่ในกระดาษนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็หมายความว่า บ่ได้มองเห็นด้านดีหรือด้านบวกของมันนะจ๊ะพี่น้องเนาะของปัญหาอุปสรรคที่เฮาเจอนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้องคนเฮา พอเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิมองก็สิเลือกโฟกัสแต่ในเรื่องแง่ร้ายๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เลือกมองเห็นในแต่สิ่งที่บ่ดีนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิเก็บมาคิดเก็บมา คิดอยู่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง คิดวิตกกังวลอยู่นั่นแหละจนว่าเฮ็ดให้เจ้าของนี่เป็นทุกข์หลายเป็นทุกข์หลายคิดหลายหาทางออกบ่เจอก็ นอนบ่หลับนะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือสาเหตุที่เฮ็ดให้หลายๆคนเนี่ยนอนบ่หลับนะจ๊ะพี่น้องแล้วมีคนมาถามว่าอันเพิ่นมาเล่าว่า จะเป็นหยังนอนบ่หลับ พอเฮาถามไปว่า คิดหลายหรือเปล่ามีเรื่องให้เครียดหรือเปล่าเพิ่นก็ตอบว่าบ่มีเรื่องให้คิดเด้ก็สิตอบจังซี่แหละจ้ะพี่น้องแต่แท้ที่จริงแล้วการที่คนเฮานอนบ่หลับนี่จ้ะพี่น้องเกิดจาก ความคิดในหัวสมองเฮาเนี่ยมันวกวนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันวนเวียนอยู่ในหัวของเฮาเนี่ยแหละเฮาคิดบ่ลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาปลงบ่ตกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปล่อยวางบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องปล่อยวางหยังก็ซ่างเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยวางความคิดบ่ได้เนี่ยก็คือ หาความสุขบ่เจอแล้วจ้ะพี่น้องก็สิมีแต่ความทุกข์ในชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่มื้อใดถ้าเฮาเนี่ย ปล่อยวางความคิดได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ยึดติดในแต่ ด้านลบด้านร้ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ยึดติดในด้านดีด้านแล้วก็ด้านบวกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยที่บ่เป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเนี่ยได้วางใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะวางใจให้เป็นกลางๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปยึดติดแค่ว่า เวลามีปัญหาเราจะต้อง คิดมากวิตกกังวลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพอเวลามีความสุขก็บ่ต้องไปแบบดีใจอิหยัง หลงระเริงจนมากเกินไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะควรทำใจให้อยู่กลางๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่า คนเฮาเนี่ย มันมีทั้งสองด้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มีความทุกข์อีกสักพักหนึ่งก็ต้องมีความสุขนะจ๊ะพี่น้องเนาะซึ่งมันเป็นของคู่กันนะจ๊ะพี่น้องบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบ่ยินดีบ่ยินร้ายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคือว่าเป็นการรู้ซื่อๆเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะรู้ซื่อๆบ่ต้องไปยึดติดบ่ต้องไปปรุงแต่งกับปัญหาต่างๆเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพียงแค่เฮาวางใจให้เป็นกลางเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะวางใจให้ถูก คิดให้เป็นเนาะจ๊ะพี่น้อง ในด้านของความทุกข์ในด้านของปัญหาต่างๆที่ได้พบเจอนะจ๊ะพี่น้องที่เข้ามาในชีวิตเฮามันก็สิมี ด้านดีๆคือกันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะขอเพียงแต่ให้เฮาน่ะ มองให้เป็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะมองให้เป็นมองให้ออกคิดให้เป็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเลือกคิดให้เป็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วชีวิตของเฮาเนี่ยก็สิพบเจอกับความสงบแล้วก็เจอกับความสุขที่แท้จริงเนาะจ๊ะ การที่คนเฮาเนี่ยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ได้คิดไปในแต่แง่ลบอย่างเดียวแง่ดีอย่างเดียวเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็หมายถึงว่าการที่เฮาเนี่ยเดินทางสายกลางเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเข้าใจในทุกๆสิ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเข้าใจใน ทุกๆปัญหาหรือทุกๆเหตุการณ์ ที่มันเข้ามาในชีวิตเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ คือว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ย บ่เป็นทุกข์หลายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาน่ะ ได้ทำใจ ยอมรับและก็เข้าใจแล้วว่า เมื่อมื้อนี้เฮามีความสุขเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ มื้อข้างหน้าต่อมาเฮาก็จะต้องเจอความทุกข์มันเป็นของธรรมดาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ทุกคนเนี่ยหลีกหนีบ่พ้นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็คือเป็นสัจธรรมของทุกสรรพสิ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็คือมีเกิดก็ต้องมี ตายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเป็นของคู่กันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเมื่อมีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ มีเจอก็ต้องมีจากกันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่จากเป็นก็ต้องจากตายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันเป็น สัจธรรมความจริงเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ที่เฮาทุกคนเนี่ยควรทำความเข้าใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งมาแล้วพวกเฮาเนี่ย เจอกับปัญหาเจอกับความทุกข์เหล่านี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็สิสามารถ เตรียมความพร้อมเนาะจ๊ะพี่น้องเอิ้นว่าเตรียมความพร้อมที่สิรับมือได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกับสิ่ง ปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตของเฮาได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็คือว่า มีสติเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมีสติในการ ใช้ชีวิตเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมีสติในการที่เฮาสิ เจอกับปัญหาต่างๆนานาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ ในการคิดบวกนี่ก็คือหมายในอีกความหมายหนึ่งของมาดามก็คือว่า คิดยินดีแล้วก็พอใจในสิ่งที่เฮามีในขณะนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือสมมุติว่า ตอนนี้เนี่ย เฮาเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่เจ็บบ่ไข้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยๆก็ยังดีที่เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาควรเห็นคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้คุณค่าความสำคัญกับสิ่งที่เฮามีอยู่ปัจจุบันขณะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ไป มองถึงอดีตแล้วก็ อนาคตที่ยังมาบ่ถึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ควรใช้ชีวิตเนาะจ้ะพี่น้อง อย่างมีสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยู่กับวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยู่กับปัจจุบันขณะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเฮาสิบ่เป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีทุกข์แต่ว่าเฮาก็สิบ่เป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเล่าเรื่องนี้นะจ๊ะพี่น้องที่มาดามสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะจ๊ะพี่น้องก็คือว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะเกิดไฟไหม้นะจ๊ะพี่น้องเนาะไฟไหม้บ้านเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะคือสูญเสียข้าวของทรัพย์สมบัติของใช้ต่างๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ พากันทำงานหาเงินเก็บมาซื้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็คือเสียไปหมดเลยแต่ว่ายังดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่มีไผได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่า หนีออกมาทันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะจากกันไฟไหม้เนาะจ๊ะพี่น้องนี่อันนี้ก็ถือว่า ยังโชคดีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าเฮาสิเสียทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆนานาถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะยังเฮาก็ควรมองเห็นสิ่งที่เฮายังมีอยู่ก็คือว่า คน หรือครอบครัวทุกๆคนเนาะจ๊ะพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็นหยังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าบ่ได้เสียชีวิตเนาะจ๊ะพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่า อันโชคดีแล้วก็ ดีแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะพวกสิ่งของต่างๆที่ถูกไฟไหม้ไปก็ถือว่าเฮายังมีชีวิตอยู่นี่เฮาก็สามารถหาได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคือว่าบ่ตายก็หาเอาใหม่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้องก็คือว่าสิ่งที่ เวลาที่เฮาประสบปัญหาเฮาสูญเสีย ของฮักของที่ของเฮาหวงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาสามารถมองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มองในแง่บวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมองในแง่ดีๆได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพียงแค่เฮามองเห็นแง่ดีมองในแง่บวกเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเนี่ยมีกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ท้อแท้อันกับปัญหาที่เฮาเจอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดให้ใจของเฮาเนี่ย มีกำลังเนาะจ้ะพี่น้องที่จะสามารถอัน ยืนแล้วก็สู้ต่อไปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เป็นอัน ตัวอย่างแล้วก็วิธีคิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่สิ เฮ็ดให้เฮาเนี่ยสามารถมีความสุขได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเมื่อเฮาเจอกับปัญหาต่างๆนานาเนาะจ้ะพี่น้อง อีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องที่มาดามสิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือเหตุการณ์นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาดามสิเล่าให้ฟังก็คือมี พี่น้องคงสิฮู้จักอัน นักฟุตบอลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโค้ชทีมชาติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คำเว้าชื่อนี้ขึ้นมาคงสิบ่มีไผที่บ่ฮู้จักกับเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นนี่ก็คือว่า เพิ่นเป็นโค้ชแล้วก็เป็นครูสอนนักฟุตบอลนี่ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่สมัยนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบัดทีนี้เพิ่นนี่ได้ คนไทยเฮานี่อยากให้เพิ่นนี่ได้รับคัดเลือกนี่ไปเล่นฟุตบอล อันทีมพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะพี่น้องไปเล่นฟุตบอลอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ เพิ่นก็เลยซิโก้นี่ก็เลยได้รับคัดเลือกนะจ๊ะพี่น้องเนาะได้รับคัดเลือกให้ไปเล่น ฟุตบอลให้ไปอยู่ในทีมมันทีมฟุตบอลโลกแหละจ้ะพี่น้อง ทีนี้พ่อเพิ่นได้ไปอยู่ในทีมนั่นแล้วบัดนี้แต่ว่าซิโก้เนี่ย ก็ยังบ่ได้ลงสนามเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ลงเล่นฟุตบอลเลยพี่น้องเอ้ยได้เป็นแค่ตัวสำรองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ซิโก้ก็เลย ในช่วงนั้นก็เลยคิดหลายนะจ๊ะพี่น้องว่ายามใดสิได้ลงเล่น สิได้ลงเล่นฟุตบอลสิได้ลงสนามจริงๆอีหลีนะจ๊ะพี่น้องเนาะตั้งแต่มานี่ก็คือว่ายังบ่ได้ลงเล่นเลยจ้ะพี่น้อง เราก็ คิดมากเครียดหลายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เราก็ เป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนั้นนะเรายังคิดบ่ได้หรอกจ้ะพี่น้องเรายังคิดในแต่ด้านลบอยู่ว่า เป็นหยังเขาคือบ่ให้เราลงเล่นอีหยังจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่เราก็ลืมมองด้านดีที่เราได้จากการไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาติตอนนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทีนี้พอเรา เศร้าไปรวมทีมกับทีมชาติทีมโลกกันฟุตบอลโลกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราก็ได้กลับมาประเทศไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีพวกนักข่าวหยังมาสัมภาษณ์เราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาสัมภาษณ์แล้วเราก็ถามว่า เราก็บ่อยากเว้าเราบ่อยากเว้าถึง สิ่งที่เราไปเจอมาอยู่ใน ทีมฟุตบอลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเรา เป็นจังใดเนาะจ้ะพี่น้องเราบ่อยากเอ่ยถึงเลยเพราะว่ามันบ่น่าจะเอ่ยถึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราบ่อยากเอ่ยถึง เพราะว่ามันเป็นตามความคิดของเราคือตอนนั้นเราคิดในแง่ลบแง่ร้ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันเป็นประสบการณ์ที่ บ่ค่อยสิ ดีบ่ค่อยสิ work ปานใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะพอเวลาผ่านมานะจ๊ะพี่น้องเวลาผ่านมาประมาณปีกว่าๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เราก็เลยได้คิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเราก็เลยได้คิดว่า อ๋อ เฮาเนี่ย ไปเป็นนักฟุตบอลอันฟุตบอลโลกคราวนั้นเนี่ย เฮาก็มีอันเรื่องดีๆมีแนวใดหลายอย่างเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่การที่เราไปเป็นนักฟุตบอลของอัน โลกนะจ๊ะพี่น้องเนาะเราก็ได้หยังเราได้บ้านนะจ๊ะพี่น้อง ได้บ้านได้ภาษานะจ๊ะพี่น้องได้หมู่ใหม่ๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะได้ฝึกทักษะการเป็นนักฟุตบอลนะจ๊ะทีมอันของโลกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เงินนะจ๊ะพี่น้องได้เงินค่าตัวที่เขาจ้างเราเป็นจำนวนหลายหลายล้านเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ทีนี้มันเฮ็ดให้เราเห็นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เราเห็นว่าอ๋อ ตอนนั้นเนี่ยที่เฮาเป็นทุกข์เนี่ยที่เฮาคิดหลายเนี่ยเพราะว่าเฮามองในแต่แง่ร้ายมองในแต่แง่ลบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะเป็นทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จนมาบัดนี้เนี่ยเราก็กล้าเว้าเต็มปากเลยเวลามีคนมาสัมภาษณ์เนี่ยเราบอกว่าเรานะตอนนั้นนะเราคิดบ่ได้เราว่าสิล่ะคิดหยังบ่เป็นเราว่าสิล่ะก็เลยมองในแต่แง่ลบแง่ร้ายนะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้แต่เจ้าของนี่เครียดวิตกกังวลแล้วก็ มีความทุกข์นะจ๊ะพี่น้องพอได้มาคิดจังซี่แล้ว เราเลยรู้ว่า สิ่งที่เราได้เนี่ยมันหลายกว่าสิ่งที่เราเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ได้มากกว่าเสียนะจ๊ะพี่น้องได้ทั้งหลายอย่างจะได้ทั้งเงินได้ทั้งหมู่ได้ทั้งภาษาจะได้ทั้งบ้าน ได้ฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลแบบใหม่ๆจากเพื่อนต่างชาตินะจ๊ะพี่น้องนะ นี่คือสิ่งที่เราได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเราได้หลายมากกว่าเสียนะจ๊ะพี่น้องเนาะเราเสียอย่างเดียวก็แค่ว่าบ่ได้ลงเล่นในสนามจริงแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้อง สิ่งที่มาดามอยากเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องว่าคนเฮาเนี่ย ควรเห็นสิ่งที่เฮามีนะจ๊ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาคิดบ่เป็นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาคิดในแต่แง่ลบแง่ร้ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็ สิเฮ็ดให้ ตัวเฮาเองนี่แหละจ้ะพี่น้องเป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาคิดในแง่บวกนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาคิดเป็นจังซี่ ก็ตัวเฮานี่แหละพี่น้องใจเฮานี่แหละที่สิ บ่เป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะการที่เฮาคนเฮาคิดเป็นนี่นะจ๊ะพี่น้องคิดบวกเนี่ยมันสามารถเฮ็ดให้ คนเฮาเนี่ยสามารถ แม้ว่าสิเจอปัญหาอุปสรรคอิหยังก็สร้างนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิ ปัญหาที่รุนแรงหรือว่าวิกฤตขนาดใดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิสามารถใส่สติเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่สติไตร่ตรองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ในการ ที่เฮาจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างสบายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮาเนาะ บ่ต้องรอเนาะจ๊ะพี่น้องบ่ต้องรอให้เฮามีความทุกข์ก่อนนะจ๊ะพี่น้องแล้วจั่งสิหันหน้า เข้าหาธรรมะนะจ๊ะพี่น้องเนาะในช่วงที่เฮายังมีชีวิตที่ดีอยู่ดีมีสุขนี่แหละจ้ะพี่น้องเฮาควรที่จะหัดฝึกฝนจิตใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้เป็นคนที่ สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็มองโลกในแบบที่มองโลกตามความเป็นจริงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่า สิ่งที่เฮาต้องได้เจอเนี่ยมันจะต้องมีทั้งด้านดีและด้านบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แค่เฮามองเฮาคิดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคิดบวกคิดเป็นแค่นี้พี่น้องชีวิตของเฮาก็ มีแต่ความสุขนะจ๊ะพี่น้องเนาะถึงแม้เฮาสิมีความทุกข์ก็บ่เป็นทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกๆคนในโลกใบนี้บ่มีไผที่บ่มีความทุกข์จ้ะพี่น้องแต่ สิ่งที่ เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าเฮามีความทุกข์ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่เฮาเลือกที่สิบ่เป็นทุกข์ได้ก็คือว่าเฮาต้องยอมรับและเข้าใจในปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเฮาด้วยความเป็นกลางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า มันต้องมีทางด้านดีแล้วก็มีทางด้านร้ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแค่เฮาเข้าใจแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เฮาได้ ใช้ชีวิตนะจ๊ะพี่น้องในขณะที่เฮายังมีลมหายใจเนี่ย การที่เฮาคิดได้แบบนี้ก็เป็นการฝึกสตินะจ๊ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการที่ สร้างบุญอีกวิธีหนึ่งคือกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าการฝึกสติปัฏฐานนะจ๊ะพี่น้องเนาะการที่มีสติระลึกรู้ทุกขณะนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ว่าในช่วงชีวิตของเฮาที่เฮามีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์นะจ๊ะพี่น้องเนาะก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกวิธีหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องมาดามกะมีเรื่องมาเล่ามาแชร์เกี่ยวกับ ธรรมะเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกับคนที่เขามารับฟังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็หลายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ จังไดมาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะที่เขามารับฟังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดมาดามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องที่มาดาม ประสบเองกับชีวิตนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เป็นเรื่องที่มาดามไปฟังมาจาก พระอาจารย์ที่เพิ่นเทศมาใน YouTube นะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามก็เลยอยากนำมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้เป็นธรรมะสติเตือนจิตเตือนใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะเวลาที่คนเฮามีความทุกข์ก็สามารถ ใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ๊ะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า